ก็สวัสดีชาวสับขาล็อกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมไบร์ทสับขาล็อกกันอีกเช่นเคยนะครับเราจะมาสรุปทีเด็ดบอล1คู่ที่เราได้ให้ไปเมื่อคืนนี้นะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ของ RB ไลป์ซิกนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถทำได้ดีกว่านะครับชนะไปได้ด้วยสกอร์0-1นะครับคู่นี้ก็รับทรัพย์กันไปเน้นๆเลยนะครับก็ยินดีสำหรับพี่ๆที่ติดตามเราด้วยนะครับเราก็มาดูทีเด็ดบอล1คู่ที่เราจะให้วันนี้กันต่อเลยนะครับทีเด็ดบอล1คู่นะครับที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้นะครับเป็นบอลยูโรปาลีกนะครับเป็นคู่ของเฟเนร์บาห์เช่นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่เวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเราก็มาดูผลงาน 5 ครั้งหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับฝั่งเฟเนร์บาห์เช่นะครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 นะครับก็ถือว่าผลงานก็โอเคนะครับอยู่ในอันดับที่ 4 ของลีกนะครับเราก็มาดูฝั่งแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะครับฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 นะครับก็ถือว่าผลงานยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับเราก็มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับฝั่งเฟเนร์บาห์เช่นะครับของกุนซือโซเซ่มูรินโญ่นะครับยังไม่สามารถใช้งานอิสมาอิลยูเช็คนะครับอีฟานเอลิบายัตนะครับและไบโอซายีซามูเอลนะครับแต่ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบมากนักนะครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าตัวหลักบางรายนะครับที่ได้พักนัดเสมอกับซัมซุนสปอร์จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับนำโดยเอดินเซโก้นะครับกองหน้าจอมเก่านะครับที่จะลงเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์นะครับเราก็มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือเอริกเทนฮากนะครับเพิ่งจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้2-1นะครับในลีกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมก่อนทำศึกนะครับจะไม่มีตัวเจ็บค้างอย่างเรนี่โยโรนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับและคอบบี้ไมนูนะครับแถมด้วยตัวแบกอีกตัวคือบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับส่วนที่จะลงสนามวันนี้นะครับจะมีผู้รักษาประตูเป็นอังเดลโอนาน่านะครับเกมรับจะมีมัตไทเดลิกนะครับอยู่เซนเตอร์คู่กับลิซานโดมาติเนสนะครับส่วนหน้าเป้านะครับก็จะเป็นลัสมุดฮอยลุนนะครับที่จะลงล่าสกอร์ในวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเฟเนร์บาห์เช่นะครับเพิ่งจะเสมอกับซัมซุนสปอร์นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากเสียประตูในนาทีที่ 88 นะครับจนเสมอกันไป2-2นะครับและเสียพื้นที่ให้กับทีมแชมป์เก่าอย่างกาลาตาซารายนะครับที่อยู่ตำแหน่งจ่าฝูงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกับรายการนี้นะครับพวกเขายังคงไม่แพ้ใครนะครับและยังคงไม่แพ้คู่แข่งมาแล้วต่อเนื่องเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือเอริกเทนฮากนะครับยังได้รับการสนับสนุนให้ทำทีมต่อไปนะครับหลังจากที่ทำผลงานในเกมล่าสุดนะครับพวกเขาสามารถพลิกแซงเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะครับส่งผลให้เป็นการเก็บชัยชนะหนแรกในรอบ 6 เกมอีกด้วยนะครับกับทุกรายการนะครับดูแล้วเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งจะกลับมาเข้าที่เข้าทางกันอีกครั้งนะครับแต่เชื่อว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายของผีแดงอย่างแน่นอนนะครับแต่มองดูภาพรวมแล้วนะครับก็ยังคงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ยังคงเหนือกว่านะครับคู่นี้นะครับขอให้ไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับอยากเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับก็สามารถจิ้มที่ใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับมีให้เล่นกันทั้งวันนะครับสามารถมั่นใจกันได้เลยนะครับส่วนใครที่คิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ